กราบถวายความเคารพในพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่กราบถวายความเคารพ ในเมตตาธรรมของพระเดชคุณหลวงพ่อพระเทพสิงหวราจารย์ กราบถวายความเคารพพระอาจารย์ท่านพระครู soponpariyat เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่และก็เลขานุการโครงการศีลห้าหนเหนือ กราบถวายความเคารพในความเมตตาพระอาจารย์พระเถรานุเถระ พระเถระ ทุกรูปด้วยความเคารพยิ่งครับขอเจริญพรน้องสามเณรอุบาสกอุบาสิกา ผู้รักในการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม เผยแผ่ธรรมปกป้องธรรมทุกท่าน วันนี้ มาพบกันในรายการ ธรรมะรับอรุณนะครับในเวลา เจ็ดนาฬิกา ถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ ซึ่งครึ่งชั่วโมงนี้เป็นครึ่งชั่วโมงแห่งความสุข เป็นครึ่งชั่วโมงแห่งการตื่นรู้เป็นครึ่งชั่วโมงแห่งการ ได้สั่งสมบุญสร้างบารมี ว่าชีวิตของเราจะเดินไปทางไหน นะให้เรารู้ว่าเราเกิดมาทำไม ตายแล้วจะไปไหน อะไรคือเป้าหมายชีวิต เราจะเดินไปสู่เป้าหมายชีวิตนั้นได้อย่างไร นะโดยมีพระอาจารย์กล้าธรรมโชติสิโป ประธานที่พักสงฆ์ ธุดงคสถานนครสวรรค์ นะครับวันนี้มา ได้ เมตตาได้รับนิมนต์กับพระอาจารย์ท่านพระครู soponpariyatของพวกเรา วันนี้ เป็นเป็นบุญยาวันประเสริฐที่กับผมได้มาเอาบุญใหญ่ในครั้งนี้ ซึ่ง หัวข้อว่าเติมบุญตัดกรรม นะเข้าถึงธรรมภายใน นะ หยุด สงครามภายใน เท่ากับหยุดสงครามภายนอก เห็นได้ว่า ภัยทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาในโลกใบนี้ ทำให้เกิดการสูญเสีย ทำให้เกิดการพลัดพราก ทำให้เกิด การโศกนาฏกรรม นะพลัดพรากจากบุคคลเป็นที่รัก ต่างคนต่าง มีความโลภ มีความโกรธมีความหลงเกิดขึ้นในใจ ถ้าพระเดชคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร หลวงปู่ท่าน ก็เมตตาให้ วาทธรรมเอาไว้ว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ สำเร็จหมด ทั้งทางโลกและทางธรรม หยุดนี้คืออะไร นะก็เอาใจของเรากลับมาหยุดมานิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หรือว่าตรงพุทโธ ลมหายใจเข้าหายใจออกหรือว่ายุบหนอพองหนอนี่แหละ พระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหม มงคลหลวงปู่ทอง ครับท่านก็เมตตาให้เราได้เอาใจไว้กับเนื้อกับตัว อาจจะเดินจงกรมปฏิบัติธรรมกรรมฐาน สติปัฏฐานสี่ นะครับให้ รู้กายเวทนาจิตธรรมของเราเป็นอย่างไร ให้เรามามองมองดูตัวเองนะครับ การที่เราหยุดนะ หยุดใจหยุด ใจคืออะไร คือเอาใจของเรากลับมาหยุดมานิ่งเป็นสมาธิ นะกลับมาอยู่กับตัวบ่อยๆถ้าใจเราเตลิดเปิดเปิงไป ดูสื่อดูข่าวที่ทำให้ใจเราลบ ติดลบใจเราก็ไม่หยุดไม่นิ่ง ใจเราก็ เศร้าหมองไม่ผ่องใส แทนที่จะมีดวงปัญญาที่จะคิดพูดทำในการทำงานต่างๆก็ อวิชชาก็ครอบงำใจครับวันนี้พระอาจารย์กล้าธรรมก็เลยอยากจะให้พวกเราทุกคนได้มานะฟังธรรมะรับอรุณ นะอรุณที่นะ อาทิตย์อุทัยฉายแสง พ้นขอบฟ้า นะเรืองรองสว่างไสว นะเหมือนกับว่าเราได้พบกับแสงธรรมภายในนะครับ พอ ธรรมะรับอรุณเราก็จะได้ตลอดระยะการยี่สิบสี่นนี้เราจะอยู่ในบุญอยู่ในธรรม เพราะว่าในโลกนี้ มีแต่บุญกับบาป นะสังเกตไหม สมมติว่าเราเดินไปตลาดนี่นะนะใครเคยไปตลาดบ้าง มีเยอะไหมครับ ของคาวของหวานเนาะ คน จ๊อกแจ๊กจอแจเยอะเลย แต่ว่าเรามองลึกลงไปอีก มองมากกว่าคนปกติเข้าไปนะ เราจะเห็นว่า มีแต่บุญกับบาปจริงๆ เช่นเดินเข้าไปตลาดสด เห็น แม่ค้ากำลังทุบหัวปลาอยู่ อืม ถามว่าคนคนนั้น ได้บุญหรือได้บาปครับ อืม บางคนก็มองไปสองแง่ บางคนก็ อ่า ได้บุญนะ เดี๋ยวเขาทำมาเลี้ยงชีพใช่ไหม แต่บางคนไป ไปเพื่อจะไถ่ชีวิตปลา ถามว่าสองคนนี้ไหม มีคนทุบหัวปลา มีคน ซื้อปลา แล้วก็แม่ค้าทุบหัวปลา มีคน ซื้อปลาไปปล่อย เห็นไหมครับว่า ในโลกนี้มีแต่บุญกับบาปนะ เท่านั้นแหละ หรือว่ากุศลธรรมา อกุศลธรรมา อัพยากตาธรรมา ธรรมสามฝ่ายนั่นเองครับ ธรรมเป็นกลางๆก็มีนะ แต่ว่าธรรมมืดบอด ธรรมสว่างก็มี เห็นไหม แล้วแต่เราจะเลือกเอา เหมือนตัวเราเองนะ เหมือนหุ่น บุญบาปเชิดนะ ตัวเราเหมือนหุ่นนะ ให้เวลา เวลาบุญเชิด เราก็เบิกบาน อิ่มใจ สั่งสมทานศีลภาวนา ก็เบิกบานใจ ใจก็ผ่องใส นะ วันไหนบาปเชิด เราก็เศร้าหมองไม่ผ่องใส หงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญใจ เบื่อเซ็งเหงากลุ้ม เซ็งเครียด อย่างนี้เป็นต้น เราเหมือนหุ่น ให้บุญและบาปเชิด นะครับ คนที่มีบุญมาก อุปสรรคก็มีน้อย คนมีบุญน้อย อุปสรรคก็มีมาก แต่ว่าคนมีบุญเนี่ยทำอะไรก็สำเร็จทุกอย่าง ถ้าเหตุการณ์บ้านเมือง ที่เกิดขึ้น พระอาจารย์อยากให้ผู้มีบุญที่รับชมรับฟังรายการ ธรรมะรับอรุณกับพระอาจารย์กล้าธรรมณเวลานี้นะ ให้เรา เกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ถ้าเกี่ยวกับใจของเรา รู้สึกว่ามันขุ่นมัวไม่เศร้าหมอง เช่น เกิดภัยสงครามเกิดขึ้น เราก็ รู้สึกว่าจะมีความโกรธแล้ว มีความอยากอาฆาตพยาบาท ทำไมมาทำกับประเทศเราอย่างนี้ เราก็เชียร์เต็มที่เลย อย่างนี้ชาวพุทธของเราผิดหลักวิชานะ ชาวพุทธของเราก็คือ ไม่อนุโมทนาบาป นะจ๊ะหนึ่งคือไม่อนุโมทนาบาปสองใครทำความดีให้อนุโมทนาบุญ นะจำได้ไหมเอ่ยนะ นะใครทำความชั่วใครทำความไม่ดี อย่าไป อนุโมทนาบาป เราจะติดอานิสงส์แห่งบาปนั้นไปด้วย ติดวิบากกรรมนะกรรมนะทำให้เกิดวิบากนะคือผลของการต่อไปก็จะใจเศร้าหมองไม่ผ่องใสก็ตกนรกเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกไป ไม่คุ้มเลยนะแต่เมื่อใดที่คนทำความดีนะคนสวดมนต์คนนั่งสมาธิ นะครับคนทำบุญทำทานรักษาศีล ให้เราอนุโมทนาชื่นชม กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ให้กำลังใจ อย่างนี้เป็นต้น ถูกหลักวิชา แต่ถ้าใครก็ตามมาเบียดเบียนเรามาทำร้ายทำลายเรา ถ้าเราไปผูกโกรธ อาฆาตพยาบาท มันก็จองเวรจองกรรมกัน ถามว่าหมดสิ้นไหม ไม่หมดไม่สิ้นกันสักที นะ คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นะ แม่ชีวัดปากน้ำ ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย ยายบอกว่าโอ้ให้เรา หมั่นอธิษฐานนะ อธิษฐานจิตเนี่ยล้อมกรอบไว้ดีๆ อธิษฐานว่าไง อธิษฐานเนี่ยก็เป็นหนึ่งในบารมีสิบทัศนะ ก็คือทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาเห็นไหมอธิษฐานบารมีเป็นหนึ่งในบารมีสิบทัศนะ ถ้าเราอธิษฐานว่า สาธุ ถ้าเราเห็นสมมติว่าเราเห็นคนอ้วนเดินมานี่นะ คุณยายอธิษฐานเลยสาธุ ขออย่าให้เราอ้วนเลย นะขอให้เราสมส่วนนะเกิดมาสมส่วนบริสุทธิ์บริบูรณ์ทุกอย่าง เห็นคนผอมเดินมาก็บอกสาธุ อย่าให้เราผอมเลยเหมือนกุ้งแห้งเลยเนี่ย ขอให้เราเกิดมาสมส่วน นะสมบูรณ์บริบูรณ์ นะครบถ้วนสามสองประการอย่างนี้เป็นต้น เราเห็นภัยสงครามฆ่าเข็นฆ่ากันใช่ไหม แล้วก็สาธุอย่าได้เกิดภัยสงครามเลย ขอให้ทุกคนปลอดภัย นะครับทั้งฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ของเราทั้งทหารหาญที่รักษาดินแดนอยู่ แล้วก็ชาวบ้าน นะ ประชาชนที่ไม่รู้อิโนอิเน่ใดๆขอให้รอดปลอดภัยขอให้ยุติสงครามโดยเร็ว แล้วก็อธิษฐานล้อมกรอบไว้ว่า ขอให้เราอย่าไปคิดฆ่าใคร และใครก็อย่ามาคิดฆ่าเรา แม้ความคิดร้ายที่อยากมาฆ่าเราก็ขอให้มาลายหายสูญไป ถ้าความคิดร้ายที่มาเข็นฆ่าเรา ความคิดร้ายนั้นไม่มาลายหายสูญไปนะ ให้ธรณีสูบเหลือแค่คอนะ <laughs> ให้ธรณีสูบเหลือแค่คอแล้วประกาศความไม่ดีของตนเองว่า อย่าได้คิดร้ายพูดร้ายทำร้ายอย่างเราเลย นะ ให้คิดดีพูดดีทำดี อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ให้ประกาศความไม่ดีของตนเองไป แล้วอย่างนี้เป็นต้นนะถ้า เราอธิษฐานไปว่าเราอย่าไป คิดฆ่าใคร และใครก็อย่ามาคิดฆ่าเรา ถ้าความคิดร้ายๆนั้น ในใจเขา นะในใจเขามันจะอาฆาตพยาบาทจะฆ่าเราให้ได้ก็ให้ธรณีสูบเหลือแค่คอเลยนะ นะแล้วก็ประกาศความไม่ดีของตนเองให้ เขาประกาศเลยแล้วก็บอกว่าอย่าทำร้ายทำลายใครเลยเราสำนึกผิดแล้วเห็นไหมเราก็อโหสิกรรมกันไปซะแล้วแต่บุญแต่กรรม นะบุญใครบุญท่านกรรมใครกรรมท่าน แม้แต่เราได้ยินเรื่องราวของพระภิกษุผู้ปฏิบัติทุศีลก็ตามนะ เพราะว่าเราก็อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ เพราะอะไร เราไม่รู้ข้อมูลว่าแท้จริงอย่างไร เท็จจริงอย่างไร ขอให้เราซื่อสัตย์ซื่อตรงในคุณงามความดีของเรา ถ้าท่านปฏิบัติไม่ดี ปฏิบัติไม่ตรง ปฏิบัติไม่ชอบ โดยศีลโดยธรรม โดยพระวินัยแล้ว ท่านก็ตกนรกเอง บาปเอง แต่เมื่อไหร่ที่เราไปคอมเมนต์ ไปด่า ไปว่า ไปโจมตี โดยที่เราไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จ วิบากกรรมถามว่าตกกับใคร ก็ตกกับตัวเราเองนั่นแหละนะ ใครทำกรรมใดไว้ ย่อมรับผลแห่งกรรมนั้นนะ เนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสเลยเนี่ย ใครทำกรรมใดไว้ ย่อมได้รับผลแห่งกรรมนั้น เราไม่ต้องไปอนุโมทนาบาปนะครับ ไปชี้ไปเชียร์ไปชม ไปคอมเมนต์อะไรต่างๆที่มันลบๆ เราก็จะติดอานิสงส์แห่งบาปนั้นไปด้วย แต่เมื่อไหร่ที่ใครทำบุญนะ ทำกุศลนะ ให้เราอนุโมทนาบุญไปเลย คอมเมนต์สาธุ กดไลค์กดแชร์ไปเลยนะ อย่างนี้เป็นต้นนะ ถ้าเราหมั่นเติมบุญด้วยการทำทาน ถ้าเราทำทานบ่อยๆ เราจะรวยนะ ในใครอยากจะรวยบ้างยกมือ กดหนึ่งมาหน่อยครับ กดหนึ่งมาหน่อย กดสาธุมาหน่อยนะ <laughs> นะ ให้ทำทานนะ อยากจะรวย อยากจะมีทรัพย์มาก อยากจะแข็งแรง อายุยืน ไม่ตายก่อนวัยสมควร ให้เรารักษาศีล ให้สะอาดบริสุทธิ์เลย อย่าให้ขาด อย่าให้ได้ อย่าได้ด่างพร้อย อย่าได้ทะลุ ให้เรามั่นในศีลเราเลยนะ ตั้งแต่ศีลห้า นะ ศีลแปด อุโบสถศีล ศีลสิบ น้องสามเณร ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด พระภิกษุ ให้เรารักษาดีๆเลย ถ้าเราอยากจะได้มีสติ มีดวงปัญญามาก ฉลาดทางทางโลกและทางธรรม จนบรรลุมรรคผลนิพพาน ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราไปนะครับ ให้เราหมั่นเจริญสมาธิ ปฏิบัติธรรมกรรมฐานของเราไป เอาใจกำไว้ในตัวบ่อยๆนะครับ ถ้าใจเอาเรานอกตัว เราก็ไปเห็นถูกใจไม่ถูกใจได้ยินเสียง ชอบใจไม่ชอบใจ ได้นะลิ้มรสสัมผัสนะชอบใจไม่ชอบใจ ใจเรามันกระเพื่อม ใจเราเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่าใจเราเป็นใหญ่นะ ใจเราเป็นประธาน ทุกอย่างสำเร็จด้วยใจเห็นไหม อ่า ใจเราเป็นใหญ่ ใจเราเป็นประธาน ทุกอย่างสำเร็จด้วยใจ ถ้าใจเราเป็นใหญ่ ใจเราเป็นประธานแล้ว ทำไมล่ะ เราไม่คิดแต่สิ่งดีๆ คิดให้ทุกคนได้สวดมนต์นั่งสมาธิ เข้าถึงธรรมทั้งโลกเนี่ย บาปไหม ไม่บาปนะ นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คิดฆ่า คิดทำร้าย ทำลาย แล้วก็ โอ้โห บาปติดตัวไปเลยทีเดียวนะ เห็นไหมครับว่าใจของเรานั้นสำคัญมากๆเลย ฉะนั้นแล้วต้องรักษาใจของเราให้ ผ่องใส นะครับอย่าให้ใจเราขุ่นมัว อย่าให้ใจเราไปหลงไปเพลิดเพลิน ในความโลภ โลภอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากจะครอบครอง ก็ไปทำร้ายทำลายไปแย่งไปชิงกันมา โกรธไปทำร้ายทำลายทั้ง ชีวิตและทรัพย์สินเขา เห็นไหม ถามว่า โดยเฉพาะศีลห้าข้อเนี่ย ถ้าเราไปทำร้ายชีวิตเขา เราก็อายุสั้นใช่ไหม เขาตายก่อนวันสมควรแทนที่เขาจะมีชีวิตยืนยาว ไปสร้างบุญสร้างเงินล้านเราก็ไปทำปาณาติบาตละ ศีลข้อสองถ้าไปลักทรัพย์ ทั้งรับด้วยตนเองแล้วไปลักใช้คนอื่นไปลัก ทรัพย์เขาอาจจะ ไม่ตายแต่ว่า เกือบตายเลยทรัพย์เขาชิบหายไปไหมไปฉ้อโกงไปลักทรัพย์ไปคอร์รัปชันมา เห็นไหมครับว่า ไม่ตายก็เกือบตายแล้วนะ ถามว่าไม่ฆ่าเขาไปลักไม่ลักทรัพย์เขาแต่ไปเอาของที่รักของเขาผิดศีลข้อสามไปเอาผัวเขาไปเอาเมียเขาไปเอาบุคคลที่เขารักมาผิดลูกผิดเมียคนอื่น ถามว่า มันก็เกิดการทำร้ายทำลายแย่งชิงฆ่าฟันเบียดเบียนกันเห็นไหม ถ้าเรารักษาศีลข้อสามไว้ได้ เราจะเป็นบุคคลที่อายุยืนด้วย ไปที่ไหนก็มีเครดิตด้วย ระหว่างถามว่า เรามีเพื่อนรู้แล้วว่าเพื่อนนี่เจ้าชู้แน่นอนเลย นะเพื่อนผู้ชายด้วยกันสมมติสมมติเพื่อนผู้ชายด้วยกันเรากล้าฝากน้องสาวไว้กับเพื่อนเจ้าชู้ไหมเอ่ย ไหนใครกล้าฝาก น้องสาวหรือว่าน้องลูกสาวไว้กับเพื่อนเจ้าชู้บ้าง ไม่มีเนาะเห็นไหมครับว่า คนไหนก็ตามที่ เจ้าชู้ไปผิดลูกผิดเมียคนอื่น ไปผิดผัวผิดสามีคนอื่น เรา ก็ไม่สามารถที่จะเอาบุคคลเป็นที่รักฝากไว้ได้ นะไปที่ไหนก็เกิดระแวงระวัง ไม่มีเครดิตเป็นบุคคลที่ โอ้เขาเรียกว่าไปที่ไหนก็วงแตก ไปที่ไหนก็เดือดร้อน ไปหมดเลยเราอยากเป็นคนเช่นนี้ไหม ก็ถามใจเราเองไหม สิ่งข้อที่สี่ <coughs> ถ้าเรา นะรักษาศีลข้อที่สี่ไปได้นะ โรคภัยเกี่ยวกับช่องปากเนี่ยจะไม่มีเลย นะเราจะเป็นคนที่มีสัจจะเป็นคนจริงเป็นคนตรง ไม่คดไม่โค้งไม่งอ นะจริงตรงแท้ เป็นคนที่มีสัจจะเป็นคนที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในตนเอง อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะถ้าเรา ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับอบายมุขทั้งหลายเราจะมีสติมีดวงปัญญา เฉลียวฉลาดทั้งทางโลกและทางธรรม ถ้าคนไหนก็ตามแล้วก็ไปชงเหล้าให้คนดื่มแล้วก็อือหือ เตรียมตัวเลย ขี้เหล้าเราจะมาเกิดกับเราด้วย เราก็จะทนเลี้ยงไป ดาวซิงโดมเออเออ น้ำยาใหญ่ไป อย่างนี้หรือ เพราะว่าเราไปสนับสนุนให้เขาเมา เขาเสียสติ พอเขาไปตกนรกวิบากกรรม อุสธานรก ยมโลก เกิดมาเป็นเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เกิดมาเป็นคน คนก็บ้าใบ้ปัญญาอ่อน ก็ใครล่ะ ก็ไอ้ขี้เหล้าที่เราไปชงเหล้าให้เขาดื่มแล้วมาเกิดด้วย เห็นไหม มันดึงดูดมา <coughs> หรือว่าครอบครัวเราก็จะมีวิบากกรรม เจอไอ้คนขี้เหล้านั่นแหละ ขับรถมาชนเรา ขับรถมาชนเรา ขับรถมาชนญาติเรา จนพิการบ้าใบ้ปัญญาอ่อนไป เห็นไหม นี่คืออบายมุขทั้งหลาย ถ้าเรารักษาศีลห้าไว้ได้นะ รับรองว่านะ โลกนี้สงบสุข โลกนี้ไม่มีภัยสงคราม โลกนี้ไม่มีการแย่งชิงทรัพย์สมบัติกัน โลกนี้ไม่มีไปแย่งผัวแย่งเมีย ผิดศีลผิดธรรมกัน โลกนี้มีแต่คำพูดที่จริงใจ ที่จริง ที่ตรง ที่แท้ เหมือนทองเนี่ยนะ สังเกตไหม ทองเนี่ยไม่กลัวไฟนะ ทองอะไรที่มีค่าเอ่ย ทองเก๊กับทองแท้ <laughs> อ่า ทองแท้นะ คนก็เหมือนกันนะ คนถ้าคนเก๊ คนแท้ <laughs> เหมือนอะไรนะ เหมือนถนน โค้งคดงอใช่ไหม ถนนตรง เหมือนไม้นะ ถ้าไม้ตรงกับไม้งอ อะไรจะเรียง เวลาเราเผาถ่านเนี่ย อะไรเจ้าของจะเรียงก่อน ก็ไม้ที่ตรงใช่ไหม เรียงได้เยอะ แต่ไม้โค้งงอเนี่ย โอ้ ขว้างทิ้งเลย ขนาดเผาถ่านยังไม่มีประโยชน์เลยนะ เผาถ่านเขายังเอาเรียงไม้ตรง เห็นไหม คนก็เหมือนกัน คนไม่ใช่ไม้ คนเราก็ต้องตรง ต้องจริง ต้องแท้ จริงตรงข้ามอะไร เล่น ไอ้คนนี้ทำจริง นี้ทำเล่นๆ ถามว่า เจ้านายผู้บังคับบัญชาเราจะเลือกใคร ระหว่างคนจริง คนตรง คนแท้ กับคนเล่น คนเก๊ คนคดงอในกระดูก ถามว่าเขาจะเลือกใคร ใช่ไหม วันนี้แหละ ธรรมะรับอรุณในวันนี้ พระอาจารย์ให้พวกเราได้เติมบุญ เติมคุณงามความดี อย่าอนุโมทนาบาป ใครทำความดีอนุโมทนาบุญ แล้วรักษาศีลห้าให้สะอาดให้บริสุทธิ์ โดยเฉพาะการฝึกสมาธิ ให้เรามีเวลาหนึ่งนาที ก็เอาหนึ่งนาทีนั่นแหละ หลับตานิ่งๆ เอาใจกดที่ศูนย์กลางกายบ่อยๆ เห็นไหม นิ่งๆเลยนะ ให้ใจหยุดใจนิ่ง เหมือนเราตักน้ำเนี่ย เนี่ย เราตักน้ำ <laughs> ตักน้ำนะในตุ่มหรือในคลองมาก็ได้นะ ถ้าเราตักมาขุ่นไหม ขุ่นนะครับ แต่พอเราตั้งนิ่งๆเอาไว้ใช่ไหม นิ่งๆเอาไว้ เป็นไงเอ่ย น้ำนั้นก็ตกตะกอน น้ำนั้นตกตะกอนแล้ว เราจะเห็นกุ้งหอยปูปลาเห็นอะไรที่สิ่งสกปรก ใจเราก็เหมือนกัน ถ้าอะไรใจเราไปคิดเสพข่าวสงคราม เสพข่าวอะไรที่ทำให้ใจเราเศร้าหมองไม่ผ่องใส เหมือนเราไปคนน้ำให้มันขุ่นอย่างนั้น แต่เมื่อไหร่ที่ใจเรากลับมาไว้ในตัว อยู่ในบุญอยู่ในธรรมนึกถึงบุญ นึกถึงภาพแห่งการสั่งสมบุญ ด้วยการทำทานรักษาศีลนั่งสมาธิบ่อยๆ ใจเรามันจะตกตะกอน บุญจะได้ช่องนะ จำได้ไหม <laughs> บุญจะได้ช่อง ไปดึงดูดบุญเก่าๆมานะ ดึงดูดบุญเก่าๆ บุญที่เราทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิ บุญกิริยาวัตถุสิบประการ บุญนะ วัตถุสามประการบุญ โอ้เขาเรียกว่าบารมีสิบทัศสามสิบทัศนี่ไหลมาเลยเดียวนะ ตั้งแต่ปฐมชาติปฐมกัปให้พบพระพุทธศาสนา ดึงดูดมาเลย พร้อมกับเติมบุญในปัจจุบันปุ๊บเชื่อมกันนะ แล้วก็อธิษฐานทีนี้ อธิษฐานล้อมกรอบเลยเราขอให้เราได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุข มรรคผลนิพพาน ปัจจุบันเรามีข้อผิดพลาดอะไรนะ เรารูปไม่งาม รูปไม่สวย รูปไม่หล่อ อธิษฐานเราด้วยผลบุญเนี่ย เราทรัพย์สินเงินทอง ทรัพย์สมบัติเราไม่ โอ้โห มันพร่องตลอดเลยนะ เปิดในกระเป๋าดู statement ในแบงก์ <laughs> อย่างนี้เป็นต้น เราเราก็ทานบารมีไปไหมนะ นะ ได้สุดรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ เราเกิดมาไม่เฉลียวฉลาด ไม่แตกฉานในศาสตร์ทั้งปวง เราก็อธิษฐานสั่งสมบุญด้วยกันนะ เขาเรียกว่าทุนการศึกษา พระเณรเรียนบาลีเรียนปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเทศนา เราสนับสนุนด้วยภัตตาหารหวานข้าวท่าน เห็นไหมว่า วัดจึงมีความสำคัญ พระภิกษุสงฆ์จึงมีความสำคัญว่าภัยสงครามเกิดขึ้น ภัยน้ำท่วมเกิดขึ้น ภัยโจรภัยวาตภัยอุทกภัย ถามว่าเกิดขึ้นจากอะไร เป็นต้นตอ เป็นต้นเหตุ เกิดจากความโลภ ความโกรธ ความหลง จากไหน จากใคร จากใจมนุษย์เองนี่แหละนะ ความโลภ ความโกรธ ความหลง เกิดขึ้นที่ไหน เกิดขึ้นที่ใจของมนุษย์ ทำให้ไปดึงดูดบาปอกุศลมาประมวลรวมกัน จึงเกิดนะ วาตภัย อุทกภัย โจรภัย ภัยทั้งหลายทั้งมวล ภัยสงคราม ต่างๆ เกิดจากความโลภ ความโกรธ และความหลง ในใจมนุษย์ทั้งนั้นเลย ทำให้ นะครับ โลกใบนี้เกิดความวุ่นวาย เกิดการแย่งชิง อำนาจ ชิงพื้นที่ ชิงทรัพยากร ชิงปัจจัยสี่ทั้งหลายทั้งมวล ทำให้โลกวุ่นวาย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ชาวพุทธเราเข้มแข็ง วัดทุกวัดเข้มแข็ง นะ วัดพระธรรมกาย หรือว่าธุดงคสถานนครสวรรค์พระอาจารย์ ก็เป็นอีกจุดจุดหนึ่งที่จะเป็นแสงสว่างให้กับคนทั้งหลาย เพราะว่า เราอยากจะถวายกำลังใจ พระภิกษุสงฆ์ ซึ่งในวันที่หกมิถุนา หกสิงหาที่จะถึงนี้นะ สองพันห้าร้อยหก สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ นะ พระอาจารย์แต่ละรูปก็จะรวมสงฆ์อยู่ที่ศูนย์กาญจนาภิเษกมหา มหาวิทยาลัยแม่โจ้ เก้าจังหวัดภาคเหนือ ตั้งแต่เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน พะเยา แม่ฮ่องสอน นครสวรรค์ เนี่ย ที่เราจะแม่ง ที่มันจะมารวมกันเนี่ย สัมมนาปฏิบัติธรรมสัมมนาคณะสงฆ์ เก้าจังหวัดภาคเหนือ เพื่อที่จะถวายกำลังใจท่าน นะครับ ที่ศูนย์กาญจนาภิเษก หนึ่งวัน เช้าก็จะมีการจัดเตรียมสถานที่ทอดพระป่า บ่ายก็จะสัมมนานะครับ ก็เสร็จประมาณสัก สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นะ หนึ่งในนั้นท่านก็จะมารับในพรรษานี้หลวงพ่อธรรมชโยก็จะถวายสังฆทาน ถวายกฐินทั้งหมด สามหมื่น วัดทั่วประเทศครับผม สาธุ ที่มีพระภิกษุที่ มี อยู่จำพรรษาครบห้ารูปนะครับ แล้วก็ถวายกำลังใจท่านให้ท่านหยัดสู้ฟื้นฟูพระพุทธศาสนานะครับ วันนี้พระอาจารย์กล้าธรรมโชติสิโป ประธานที่พักสงฆ์ธุดงคสถานนครสวรรค์ อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ ยินดีมากๆที่ได้มาแสดงธรรม พูดคุยธรรมะสบายๆนะ ในรายการธรรมะรับอรุณนี้ ใครได้มาแถวจังหวัดนครสวรรค์ อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ยินดีต้อนรับ ที่นี่มี จำนวนทั้งหมด หกสิบห้า ไร่ มีอาคาร อบรมเยาวชน บวชพระบวชเณร รองรับได้ประมาณพันคน มีอาคาร หลักสิบ หลักร้อย หลักพันคน สามอาคารใหญ่ๆ นะก็สามารถมีพระวิทยากรที่มี นะความภูมิรู้ภูมิธรรม จะได้มา แสดงธรรมมาฝึกความดีสากลสะอาด ฝึกนิสัยรักสะอาด เป็นระเบียบสุภาพตรงเวลาสมาธิให้เกิดขึ้น แล้วก็มีศีลห้าครบถ้วนทุกประการ มีหลักการปฏิบัติไปใช้ในชีวิตประจำวัน วันนี้พระอาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญกับ ในความเมตตาของพระอาจารย์ นะพระเดชคุณพ่อเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอ และก็พระเถรานุเถระทุกรูป และก็เจริญพรญาติโยมมาณโอกาสนี้ เจริญพร